มาเรื่องอะไรครับเพื่อนๆล่าสุดเกิดดราม่าใจกลางกรุงนะครับตรงจุฬาตรงนี้เลยนะนิสิตจุฬานะครับมาพร้อมกับประชาชนนะร่วมกันฟ้องศาลปกครองนะครับฟ้องโครงการของสำนักจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์นิสิตจุฬาฟ้องนักเรียนจุฬาดราม่าตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมการพัฒนาโครงการของจุฬาตรงนี้ครับเนี่ยขัดแย้งกับทางชุมชนประชาชนรวมถึงนิสิตจุฬาด้วยต้องบอกนี่ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะครับมันมีอย่างเงี้ยมาหลายครั้งแล้วไม่ใช่แค่ปัญหาชั่วคราวชั่วคราวแต่เป็นปัญหาที่สะสมมานานเป็นหลักร้อยปีเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ในช่อง Kim Property Live ชวนคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของอภิมหาโปรเจกต์ของทางสำนักจัดการทรัพย์สินจุฬาหรือว่า พี เอ็ม ซี ยู นะครับเพิ่งเป็น landlord คนดังคนสำคัญที่พัฒนาที่ดินของจุฬานะครับอย่างที่คนรู้ครับที่ดินจุฬาเนี่ยนะครับมีขนาดกว่า หนึ่งพันสามร้อยเก้า ไร่นะครับอยู่ใจกลางเมืองย่านปทุมวันซึ่งเป็นที่ดินที่ราคาแพงที่สุดในประเทศไทยตรงนี้เนี่ยไม่เคยเกิดการซื้อขายเลยนะครับหากพูดถึงที่ดินที่ใกล้เคียงกันนะครับที่มีสถิติในการซื้อขายเนี่ยก็คือที่ดินตรงสารสินหรือแถวหลังสวนนะครับตรงนี้มูลค่าสูงถึง สามจุดเก้า ล้านบาทต่อตารางวาแต่จุฬาผมว่าก็ไม่แพ้กันนะครับแต่ไม่ใช่แค่ที่ดินใหญ่แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองอย่างเดียวนะครับทาง พี เอ็ม ซี ยู เนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งใน landlord ที่มีบทบาทในการพัฒนาจุฬาเนี่ยให้เจริญถึงทุกวันนี้ โครงการเด่นๆดังๆเนี่ยก็มากมายนะครับทั้งเชิง commercial ทั้ง retail อะไรแบบนี้ก็มีหมดนะครับซึ่งฟังในดูเหมือนจะดีถูกไหมครับเป็น landlord แต่เพียงผู้เดียวนะแถมมีมหาลัยอยู่ใจกลางประเทศด้วยนะครับจนถึงเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งมีบุคลากรมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าล้ำหน้าทั้งหมดดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยง่ายเป็นไปได้ด้วยดีแต่ความจริงแล้วการพัฒนาโครงการของทาง พี เอ็ม ซี ยู เนี่ยนะครับเผชิญปัญหาดราม่าข้อขัดแย้งกับชุมชนนิสิตมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นผมจะมาเจาะลึกให้ฟังทีละประเด็นครับต้องบอกพื้นที่โซนนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีชุมชนเก่าๆนะอยู่ในที่ดินของจุฬาเนี่ยมาอย่างช้านานแล้วนะครับก่อนจะมีการจัดตั้งจุฬาซะด้วยซ้ำนะครับพื้นแถวนี้นะครับทั้งปทุมวันสามย่านเป็นที่นั่งของชุมชนชาวจีนนะครับคนไทยเชื้อสายจีนบ้านไม้ตึกแถวทำการค้าขายกันเป็นล่ำเป็นสันเป็นชุมชนที่อยู่มานานนะครับมีทั้งศาลเจ้าวัดร้านค้าตลาดอยู่กันมานานนะตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ ยี่สิบ นะครับและเมื่อเวลาผ่านไปนะครับก็มีการยกที่ดินผืนนี้นะครับให้เป็นที่ดินพระราชทานของจุฬาดังนั้นทำให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของที่ดินกว่า หนึ่งพันสามร้อยเก้า ไร่นะแต่ช่วงแรกเนี่ยก็ยังให้ชุมชนนะครับหรือว่าผู้ที่อยู่ดั้งเดิมเนี่ยเช่าอยู่ต่อได้นะครับทั้งพวกตึกแถวพาณิชย์นะฮะซึ่งทางมหาลัยเนี่ยก็ทำการเก็บค่าเช่าตรงนี้มาหล่อเลี้ยงเป็นรายได้ของมหาลัยครับด้านช่วงแรกนะครับจะเป็นความทับซ้อนกันระหว่างชุมชนเก่ากับจุฬาเนี่ยพื้นที่ก็จะทับซ้อนกันแบบนี้แต่พอเวลาผ่านไปนะครับราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะทางจุฬาแล้วก็ พี เอ็ม ซี ยู นะครับเริ่มวางแผนจะพัฒนาโครงการสวนหลวงสามย่านครับราวๆพื้นที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงสามร้อย ไร่นะครับให้เป็นเมือง mixed use smart city ตึกสูง เป็นศูนย์การค้าออฟฟิศให้มันทันสมัยครับก็เข้าใจได้นะครับเพราะที่ดินเนี่ยมันเริ่มมีศักยภาพที่สูงขึ้นแล้วอยู่ใจกลางเมืองนะฮะถ้าพัฒนาให้มันดีเนี่ยอาจจะเพิ่มรายได้เพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินรวมถึงมหาลัยด้วยนะครับวิธีที่ใช้ในการที่จะปรับเปลี่ยนก็คือว่าปล่อยให้หมดสัญญานะครับใครหมดสัญญาเนี่ยก็ไม่ต่อสัญญาแล้วนะอาจจะต่อให้แบบปีต่อปีอะไรแบบนี้นะครับบางส่วนเนี่ยก็ขอเสนอเรื่องของ relocation นะครับก็คือย้ายย้ายที่จ่ายค่าชดเชยให้ก็ค่อยๆกระชับพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทยอยหรือถอดอาคารเดิมกว่า สี่พัน คูหาในย่านสวนหลวง สาม ย่านบรรทัดทองนะครับซึ่งทาง พี เอ็ม ซี ยู เนี่ยครับก็มีแบบแผนแบบแปลนเนี่ยนะเป็น master plan ขนาดใหญ่มากนะครับค่อยๆกระชับพื้นที่ทีละบล็อกละบล็อกไปก็คือทาง พี เอ็ม ซี ยู เนี่ยเขาเรียกที่ดินเป็นบล็อกนะครับแบ่งเป็นบล็อกๆไปนะครับโปรเจกต์ที่โดดเด่นก็ได้แก่บล็อก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับก็คือตรงบริเวณหัวมุมพระรามสี่ตัดตรงพญาไทครับตอนนี้เนี่ยก็ปรับเปลี่ยนนะครับให้กลายเป็น สาม ย่านมิตรทาวน์นะครับซึ่งเป็น Mixed Use นะโครงการนี้ร่วมกับทางทุนยักษ์ใหญ่นะครับเช่น Frasers Property มีทั้งห้างทั้งออฟฟิศทั้งคอนโดโรงแรมอะไรแบบนี้ตรงนี้ครบถ้วนเลยนะครับซึ่งถือว่า success อย่างมากนะครับดึงคนเข้าพื้นที่ได้มากกว่า แปดหมื่น คนต่อวันนะฮะสร้างผลตอบแทนสร้างรายได้ให้กับทุกฝั่งทุกฝ่ายเลยทั้งตัวของคนทำโครงการเองนะครับและทางจุฬาเองครับต่อมาก็มีบล็อกที่ สิบแปด นะครับบล็อก สามสิบสี่ ครับที่เป็นทั้ง Startup Village นะครับรวมถึงเป็น Medical City เป็นศูนย์การทางการแพทย์ครบวงจรพื้นที่ สิบสอง ไร่ และสุดท้ายเนี่ยก็มาถึงบล็อกที่มีปัญหาวันนี้นะครับก็คือตัวบล็อก สามสิบสาม หรือเรียกว่าหมอน สามสิบสาม ซึ่งตัวบล็อก สามสิบสาม ตรงนี้นะครับต้องเรียกว่าอยู่ตรงใจกลางไข่แดงนะฮะติดกับตัวอุทยานร้อยปีจุฬาเลยครับตรงนี้เนี่ยเดิมคือชุมชนแล้วก็ตึกแถวเก่าๆนะครับแต่ในแผนใหม่ก็คือจะถูกวางเป็นตัว residential แล้วก็ mixed use complex ครับซึ่งตัวโปรเจกต์ที่จะมาลงตรงหมอน สามสิบสาม ตรงนี้ครับก็คือตัว mixed use นะครับทั้งคอนโดมิเนียมนะและทั้งพื้นที่ค้าขายเรียกว่า retail นะครับคอนโดเนี่ยใหญ่มากๆนะครับเป็นตึกสูงกว่า ห้าสิบ ชั้นพื้นที่โครงการค่อนข้างใหญ่ที่ สิบเจ็ด ไร่ครับตัวคอนโดแรกเนี่ยชื่อว่า สามสิบสาม นะครับก็เป็นอาคารที่แบบใหญ่เหมือนกันนะมีห้องพักเยอะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ห้องนะครับอีกตัวนึงก็คือตัว ยู สามสิบสาม ครับก็ตั้งใจให้เป็นหอพักของนิสิตจุฬานั่นเองนะมีขนาดกว่า สองพันหนึ่งร้อย ห้องครับก็ตั้งเป้าว่าเป็นที่พักของนิสิตจุฬานั่นเองนะครับก็กล่าวว่าจะจุได้ถึง สองพันหนึ่งร้อย คนครับตอนนี้คร่าวๆเนี่ยถือเป็นโครงการที่ดีอันหนึ่งนะครับมีทั้ง Mixed Use นะอยู่ใกล้สวนตัวร้อยปีนะครับแล้วก็ให้สิทธิพิเศษกับคนที่เป็นบุคลากรหรือนิสิตเนี่ยได้ทำการจองได้ด้วยนะแต่ต้องบอกว่าการพัฒนาโครงการนี้ครับก็มีการขัดแย้งกับชุมชนมาอย่างต่อเนื่องนะครับเช่นก่อนหน้านี้เรื่องของตัวศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะครับซึ่งศาลตรงนี้ก็อยู่มากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะซึ่งก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ของบล็อก สามสิบสาม นั่นแหละนะครับเอาจริงๆเนี่ยพอจะย้ายบ้านย้ายชุมชนเนี่ยมันก็ยังพอเป็นไปได้นะครับแต่พอเป็นศาลที่อยู่กันมานาน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนในชุมชนเขานับถือเนี่ยมันก็มีความยากขึ้นเยอะก็มีคนดูแลศาลเจ้านะครับรวมถึงประชาชนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยการย้ายศาลนั้นก็ทำการคัดค้านนะครับเอาจริงๆทางจุฬาเนี่ยก็ตั้งใจจะทำการโยกย้ายศาลให้นะฮะแต่ทางชุมชนเนี่ยก็ไม่ได้พอใจนะครับเพราะว่าการที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยมาตั้งตรงนี้เนี่ยก็มีเรื่องของฮวงจุ้ยมีประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องมากมายเป็นโบราณสถานแบบควรค่าเก็บการรักษาเอาไว้อะไรแบบนี้ย้ายไปเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมมันสูญเสียอะไรหลายอย่างพอเห็นภาพไหมครับยิ่งพอเป็นข่าวดังเนี่ยผู้คนก็มาสักการะยิ่งมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆด้วยซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าแผนการการรื้อถอนศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับก็มีโอกาสที่จะไม่รื้อถอนตรงนี้เช่นเดียวกันนะแต่เรื่องมันก็ไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับก็คือตอนช่วงก่อสร้างบล็อกสามสิบสามนะครับประชาชนที่อยู่ในละแวกตรงนี้เนี่ยก็ได้ผลกระทบจากการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งเรื่องของฝุ่นละอองมลภาวะจากเสียงการก่อสร้างทางเท้าที่ถูกเบียดโดยรั้วกั้นบ้าง ซึ่งมีเรื่องของการรถติดมลพิษอะไรก่อนการก่อสร้างอะไรแบบนี้นะครับซึ่งต่อมาวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับก็คือที่ผ่านมาไม่กี่อาทิตย์นี้นะทางนิสิตจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะครับพร้อมทั้งประชาชนเดินทางไปยังศาลปกครองเพื่อยื่นฟ้องกรุงเทพมหานครนะครับจากกรณีที่กกทมเนี่ยออกใบอนุญาตการก่อสร้างให้กับโครงการพัฒนาพื้นที่ม สามสิบสามครับต้องบอกว่าโครงการนี้ทาง อี ไอ เอ เนี่ยผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ทางนิสิตจุฬาเนี่ยก็ไม่ได้ฟ้องไปทางตัว พี เอ็ม ซี ยู นะแต่เขาฟ้องไปทางกทมนะครับว่ากทมเนี่ยออกใบอนุญาตก่อสร้างให้ได้อย่างไรแล้วมีการกล่าวหาว่ามีการทำผิดนะครับเรื่องของพระราชบัญญัติควบคุมอาคารปี สองห้าสองสอง มีการพูดถึงข้อกำหนดด้านทางสาธารณะนะครับต้องไม่น้อยกว่า สิบแปด เมตรนะและที่ติดส่วนสาธารณะเนี่ยต้องกว้างไม่น้อยกว่า สิบสอง เมตรนะครับเพื่อให้รถดับเพลิงเนี่ยเข้าออกสะดวกนะเอาจริงการสร้างอาคารขนาดใหญ่อาคารสูงพวกนี้นะครับมันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะมากคือจริงๆถ้าพูดถึงอดีตเนี่ยต้องบอกก่อนว่าความระหองระแหงนะครับของนิสิตจุฬากับทาง พี เอ็ม ซี ยู เนี่ยก็มีอย่างต่อเนื่องนะครับก็จริงๆเป้าหมายก็คือดีทั้งคู่นะครับทาง พี เอ็ม ซี ยู ก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยมีเป้าหมายในการบริหารจัดการที่ดินพาณิชย์ของจุฬานะครับให้สร้างรายได้ระยะยาวเพื่อการศึกษาครับควบคู่ไปกับการพัฒนาเมืองชุมชนรอบมหาลัยให้เติบโตอย่างยั่งยืนสมบูรณ์อยู่ได้จริงทั้งคนเรียนทั้งคนทำมาหากินนะครับอันนี้คือ vision ของทาง พี เอ็ม ซี ยู นะแต่ละปีนี้ครับรายได้ของ พี เอ็ม ซี ยู เนี่ยก็มีเป็นหลักพันล้านนะครับคิดเป็นประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ผลของทางจุฬาลงกรณ์ครับถามว่าเอาไปทำอะไรบ้างนะครับก็ได้แก่สนับสนุนงบการสอนงานวิจัยทุนการศึกษาก็เรียกว่าลดการพึ่งพาจากทางภาครัฐเพียงอย่างเดียวนะฮะแล้วก็มีการใช้บำรุงรักษานะครับแล้วลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของทางมหาวิทยาลัยเองเช่นอาคารเรียนหอพักพื้นที่สาธารณะอะไรแบบนี้เรียกโครงการพัฒนาเมืองรอบมหาลัยนี่ครับก็ถือว่าอยู่ในส่วนนี้ฮะแล้วหากมองเรื่องของความตั้งใจจริงๆแล้วเนี่ยทาง พี เอ็ม ซี ยู เนี่ยก็ตั้งใจแหละว่าจะใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสุดท้ายก็กลับมาวนเวียนกับทางของมหาลัยเองเช่นเป็นค่า research ค่าวิจัยค่านู่นค่านี่อะไรของมหาลัยตรงนั้นนะครับแต่ในมุมของชุมชนเองเนี่ยหรือทางนิสิตจุฬาเองอ่ะบางคนก็มองว่าพื้นที่ของจุฬาเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับคือการได้มาเนี่ยก็ตั้งใจเป็นเรื่องของส่งเสริมการศึกษาถูกไหมครับการได้พระราชทานมาเนี่ยแต่กลับว่าตอนนี้พื้นที่เนี่ยกลายเป็นทั้ง retail ทั้งเชิงพาณิชย์เยอะเป็นพื้นที่ใช้หาผลกำไรนะครับอีกทั้งก็ยังมองว่านิสิตจุฬาเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างเยอะที่ ห้าหมื่น คนนะครับและค่าเช่าค่าครองชีพแถวจุฬาหลายคนก็รู้อยู่ว่ามันแพงมากๆเลยแล้วก็มีการ mention ด้วยนะครับว่าถ้าหากทาง พี เอ็ม ซี ยู เนี่ยต้องการที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตของนางนิสิตให้ดีจริงๆเนี่ยควรจะสร้างหอพักเพิ่มนะครับเพราะตอนนี้หอพักหอในเนี่ยรองรับได้แค่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คนเท่านั้นเองหมายความว่านิสิตเนี่ยนะครับมีต้อง ห้าหมื่น คนแต่ที่หอพักเนี่ยมีแค่ สามพัน ที่เองครับแล้วก็ยังมองว่าคอนโดที่สูง ห้าสิบ ชั้นเป็นคอนโดหน้าตาดูหรูแบบนี้เนี่ยค่าเช่ามันน่าจะแพงนะครับเพราะขนาด ซี ยู ไอ House เนี่ยราคาค่าเช่า หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเลยนะถ้าเป็นคอนโดใหม่สูง ห้าสิบ ชั้นแบบนี้วิวสวยแล้วเนี่ยค่าเช่ามันขนาดไหนและนิสิตจุฬาเนี่ยเขาจะได้หรือเปล่าและนี่ก็เป็นหน้าตาของการที่ไม่เข้าใจกันแล้วก็ขัดแย้งกันนะครับคือต้องบอกจริงๆว่าพื้นที่นี้มันแพงจริงๆถ้าพูดถึงโครงการที่รอบๆข้างเช่นทาง ไอ ดี โอ นะฮะหรือว่าทางแอสตันจุฬาสีลมนะครับตรงนี้นี่ก็เป็นคอนโดฟรีโฮลด์อยู่ข้างนอกนะ ราคาต่อตารางเมตรเนี่ยพุ่งไปประมาณ สองแสน กลางๆกันแล้วนะครับก็คือห้องขนาดเล็กที่ สามสิบสาม ตารางเมตรเนี่ยก็ซื้อขายกันที่ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด ล้านบาทครับหรือว่าทาง Park Origin จุฬาสามย่านนะครับอันนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันซึ่งมันก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าทำเลที่เป็นทำเลที่หนึ่งในทำเลที่แพงสุดในประเทศไทยหรือแม้กระทั่งพวกโครงการ Leasehold เนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะครับเช่นตัว Triple Y Resident นะอยู่ในสามย่านมิตรทาวน์นะครับตัว Block ยี่สิบเอ็ดราคาเปิดตัวที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อตารางเมตรครับอันนี้เป็น Leasehold นะและหากมองเรื่องของโครงการ สามสิบสาม ที่ตรง Block สามสิบสามเนี่ยก็ต้องบอกว่าเออราคาสามล้านกว่าเนี่ยถือว่าไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับข้างนอกที่แบบขึ้นไป สองแสน กว่าต่อตารางเมตรกันแล้วนี่คือเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับที่จุฬาและก็ทางนิสิตนะครับและเพื่อนคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างที่ดินที่ทำเลดีแบบนี้ศักยภาพสูงแบบนี้เนี่ยควรจะทำโครงการโปรเจกต์ที่สมกับราคาสมกับมูลค่าศักยภาพของมันหรือเปล่าเช่นราคามันตารางวาละล่อไป สามสี่ ล้านแบบนี้เนี่ยก็ทำคอนโดที่มันดีๆไปเลยราคาสมเหตุสมผลแล้วก็เอาคนที่มีศักยภาพเข้ามาซื้อและทำเงินเข้าสู่จุฬากลับมาทำนุบำรุงตัวจุฬาสถาบันอีกทีหนึ่งหรือคุณกำลังมองว่าที่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำให้มันหรูหรานะครับแต่ทำเพื่อให้อุดหนุนนิสิตจริงๆก็มุ่งเน้นตามจุดประสงค์ของที่ตรงนี้ที่ตั้งมาเพื่อสนับสนุนด้านการศึกษาจริงๆนะครับเช่นทำหอพักให้นิสิตไม่ทำให้มันดีมากหรอกขอให้มันค่าเช่าโอเคให้นิสิตอยู่ได้วันนี้นิสิตมีต้อง ห้าหมื่น คนแต่อยู่ได้จริงๆหอได้มีแค่ สามพัน กว่าคนเองคนอื่นต้องไปกระเด็นกระดอนอยู่ข้างนอกที่ราคาแพงกว่าเดินทางยากกว่าอะไรแบบนี้แต่ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าแบบนี้เนี่ยศักยภาพที่ดินที่อาจจะพันล้านสมมตินะฮะอาจใช้ได้แค่สองร้อยล้านเท่านั้นเองหรือว่าอาจจะไม่คุ้มกับศักยภาพที่มันทำได้นั่นเองครับซึ่งก็หมายความว่านิสิตอาจจะได้อยู่ที่โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดินทางสะดวกแต่ว่าเงินที่เข้ามาสนับสนุนตัวมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะน้อยลงไปซึ่งผมได้เข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยนะครับการพัฒนาที่ดินเนี่ยก็ต้องให้เกิดสูงสุดเนาะแต่ว่าต้องดูว่าประโยชน์ที่ดินเนี่ยมันต้องมุ่งเน้นทางไหนด้วยถ้าได้เงินมามากเพียงพอและสามารถที่จะสนับสนุนการศึกษาได้มากเพียงพอเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้แต่ต้องสื่อสารคุยกันให้รู้เรื่องครับและเมื่อเราคิดเห็นว่าไงบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณที่คนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันได้สนใจเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับอยากจะลงทุนอสังหาอยากจะทำเงินจากอสังหานะครับผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงหรือว่าคนที่ชอบลงทุนขายฝากจำนองแล้วก็ได้ดอกเบี้ยสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยก็มาเรียนที่นี่ได้นะครับแอดมาที่ LINE แอท Kim Property Live ครับก็ติดตามสัมมนารุ่นล่าสุดได้เลยครับถ้าใครไม่ชอบเสี่ยงใครชอบทำเงินจากอสังหาริมทรัพย์ต้องห้ามพลาดคอร์สทุกข้อของผมนะฮะสุดท้ายนี้ถือเรื่องกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ
ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอด LINE มาได้ที่ แอท Kim Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.